สวัสดีครับมื้อนี้สิมาจัดอันดับสามพระเอกหมอลำที่แยกวงมาละดังละรุ่งนะครับมีไผแหน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับ ก่อนสิรับชมก็ฝากกดติดตามช่องให้ในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำครับผม อันดับที่สามต้องยกให้แมนจักรพันธ์นะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์เพิ่งแยกตัวออกมาจากระเบียบวาทศิลป์นะครับ ว่ากันว่าเป็นพระเอกที่มีวิสัยทัศน์ไกลนะครับเริ่มมีธุรกิจของเจ้าของตั้งแต่อยู่ในวง ระเบียบวาทศิลป์มีสินค้าปลาร้าแมนจักรพันธ์มีก๋วยจั๊บแมนจักรพันธ์นะครับ และเพิ่งแยกตัวออกมาเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังบ่ถึงปีเดียวเนาะครับ เปิดตัวศิลปิน ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประกาศแยกตัวออกมาท่ามกลางวิกฤต โรคภัยต่างๆโควิดจังซี้นะครับจึงทำให้มี เรื่องมีราวมีสะดุดแน่นะครับลงทุ่มทุนลงไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านในการทำวงในการสร้างสำนักงานอีหยังต่างๆนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีการ สิเปิดวง อย่างเป็นทางการผ่านกลุ่มปิดนะครับใน Facebook ปรากฏว่า มีอุปสรรคเจ้าหน้าที่บ่ให้แสดงก็ไปหาที่แสดงใหม่นะครับ รับสำนักงานของแมนจักรพันธ์ก็อยู่ทางจังหวัดชัยภูมินะครับถึงว่าการเปิดตูเปิดวงจะลุ่มๆดอนๆแต่ว่า จากที่เคยสร้างสมการทำธุรกิจไว้ก็เฮ็ดให้ยังอยู่ได้นั่นนะครับ เป็นศิลปินที่อยู่ในการวงการโซเชียลวงการของออนไลน์นะครับ ก็ ถ้าสิจัดอันดับให้เป็นศิลปินที่มาแฮงที่แยกวงออกมาแล้วลุงก็ให้อยู่อันดับสามนะครับ ศิลปินคนต่อไป หมอลำนามวิหกนกพงศกรนะครับเป็นศิลปินที่แยกตัวออกมาจากระเบียบวาทศิลป์คือกันนะครับ เริ่มมาตั้งวงใหม่ๆทุนทุ่มทุนสร้างประมาณสิบล้านนะครับโดย มีที่ปรึกษาที่ดีคือบอยศิริชัยจังซี้นะครับเป็นที่ปรึกษาการทำวงแรกๆก็มีร่วมกันกับแอนอรดีที่บอกมาทำวงร่วมกันนะครับแต่อยู่ต่อมา มีปัญหาเรื่องการแบ่งผลประโยชน์กันบ่ลงโตหรือเรื่องค่าโตอิหยังต่างๆจึงทำให้แอนอรดีแยกไปโตไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับ ทางนกพงศกรก็มีนางเอกอายุน้อยที่สุดในวงการหมอลำนะครับยูกิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับอายุ สิบสี่ สิบห้า ปี เป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์นะครับอนาคตไกลเป็นนางเอกที่อยู่คู่ กันกับนกพงศกรนะครับ ถ้านับความ แรงครับในด้านโซเชียล ก็บ่ได้แตกต่างกันหลายกับหลายๆคนนะครับแต่ว่าถ้าได้ความอาวุโสการแยกวงออกมา ถ้าเป็นพระก็นับเป็นพันธะสาในการทำวงก็ให้เป็นอันดับสองของศิลปินที่แยกวงออกมาละลุ่งนะครับ ศิลปินที่ขึ้นอันดับหนึ่งที่แยกวงออกมาแล้วก็ลุ่ง แรงในโซเชียลและก็การแสดงสด ในเวทีนะครับต้องยกให้บอยศิริชัยนะครับเป็นศิลปินที่ดังด้วยตนเองนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุบ่เกินสามสิบที่มีไฟในการสร้างสรรค์การแสดงหน้าเวทีว่ากันว่าแต่บอยศิริชัยบ่ต้องพึ่งพาศิลปินคนอื่นนะครับแต่ว่าในแวดวงของหมอลำบอยศิริชัยก็สิมีการไลฟ์สด มีการเชิญศิลปินต่างๆเป็นต้นว่าแอนอรดีหรือ แพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อหย่างต่างๆมาร่วมอยู่สม่ำเสมอในการ ไลฟ์สดในกลุ่มปิดขายบัตรนะครับล่าสุด วันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาบอยศิริชัยก็ถูกยกเลิกงานนะครับมีงานอยู่ที่ตำบลพึ่งแดด อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับปรากฏว่าเจ้าภาพ ยกเลิกงานไปนะครับเนื่องจากว่า ทางเจ้าภาพบอกว่ามีปัญหาทาง เจ้าที่บ่ให้จัดงานนะครับแต่หลังจากนั้นก็ มีบอกว่าสามารถจัดได้แต่ว่าทางบอยศิริชัยได้ขนเวทียังลงเบิดแล้วครับคนที่ไปแทนก็คือศิลปินผู้ไทยนะครับ แต่ถึงบ่มีงานการแสดงสดนะครับมีงานเจ้าภาพแต่ว่า บอยศิริชัยอยู่ได้ด้วยการเล่นโซเชียลการเคลื่อนไหวใน ออนไลน์นะครับมีการแสดงกลุ่มปิดอยู่สม่ำเสมอด้วยการทุ่มทุนสร้าง ออกมา เป็นต้นๆคนแรกก็ว่าได้ที่ออกมาตั้งวงนะครับก่อนหมู่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงทำให้บอยศิริชัยเป็น ศิลปินอันดับหนึ่งในการที่ ออกมาจากวงแล้วมาตั้งวงเองนะครับเป็นศิลปินที่มาแห้งในยุคนี้ก็ว่าได้นะครับ การจัดอันดับอีหยังต่างๆก็เพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็นับความอาวุโส ในการออกมาทำวงนะครับบางคนอาจจะเห็นว่า บ่ถูกต้องก็ได้นะครับ แต่ว่านี่คือเป็นความเห็นของผู้จัดทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ